งานหลังคาที่อิงชอบมากที่สุดนะคะ ก็คืองานหลังคาที่อิงกำลังให้ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้เลย นั่นก็คือการต่อเติมโครงหลังคาแบบ PU Sandwich ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่า PU Sandwich คืออะไร วันนี้
วันนี้เราจะพาไปชมงานโครงหลังคาสีขาวสวยๆ งานต่อเติมโครงหลังคาขนาด 50 ตารางเมตร คนดูด้วยตาเนื้อก็น่าจะเห็น ขนาดอยู่แค่ในคลิปยังสวยขนาดนี้ ที่เลือกสีขาวเพราะว่าอยากให้บ้านเนี่ยสว่างมากๆเลย เราขึ้นโครงเสร็จแล้วใส่รางน้ำเสร็จแล้วตั้งเสาเสร็จแล้ว ยิงระแนงเสร็จแล้วแบบนี้ เราก็เริ่มมุงแผ่นค่ะ ตัวแผ่นที่ใช้จากต้นคลิปก็คือ PU Foam แบบแซนด์วิชทำเป็นแซนด์วิชเนี่ยมันพิเศษยังไงทำไมมันถึงเป็นลูกรักของอิงขนาดนี้ เท่าที่เห็นก็คือไม่ต้องทำฝ้าเลย เราอยากจะโชว์โครงสร้างงานสีอบสวยๆ ไปเรื่องหลังคากันต่อ โครงสร้างสีอบ แล้วก็เลือกท้องขาวเหมือนฝ้า งานแผ่นลูกค้าเลือกเป็นสีเทาตัวนี้ค่ะ หลังนี้อิงเลือกแผ่น BlueScope ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เฉดสีเทาที่ได้ก็จะออกเทาเข้มเกือบดำแบบนี้เลย คือสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่สวยถูกใจอุ๋งอิงแน่นอน <laughs> มันก็ต้องสวยถูกใจลูกค้าด้วยเนาะ แล้วไอ้เจ้าตัวแซนด์วิชเนี่ยค่ะ ด้านบนเนี่ยเขาก็คือเมทัลชีทเนาะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะฉีดด้วย PU Foam ความหนา 1 นิ้ว หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะประกบด้วยเมทัลชีทอีกรอบนึงให้เป็นฟลอนฝ้าฟลอนผนังแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นแซนด์วิช เพราะเหมือนมันจะมีไส้อยู่ข้างใน ตัวนี้หลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยเป็น 50 หลังเลย ขอบอกว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดจากประสบการณ์การใช้งานจริงๆ กันร้อนได้ดี กันฝนได้ดี ตอนนี้แดดประเทศไทยไม่ต่อเติมโครงหลังคาไม่ได้แล้วค่ะ อิงมีแนวโน้มว่าอิงจะขึ้นราคางานแซนด์วิชด้วยนะ เพราะว่าต้นทุนมาสูงเหลือเกิน แต่ความสวยเนี่ยให้ 10 10